จ้างไหม เออกราบพ่อเอกชัยเหรอกราบพ่อเอกสวัสดีนะ น้องก้อยและทุกท่านพี่วงจันทร์สวัสดีนะจ๊ะพี่ณชาพัฒน์นิชาพัฒน์ เรียกผิดเรียกถูกตลอด
วันนี้ก็บ่ขึ้น
มาแล้วจ้าพี่ปีเตอร์พี่กระท่อมชุมพรสวัสดีค่ะอย่างของไอ้เว้ย
นี่ไหนที่
โอ้ยกระเลื่อนลงมาตีนี่เด้ ไปเบิกตังค์มาไว้ให้นั่นละ500ดิ ให้เป่าแดง ให้เป่าแดง หอนล้อหอนล้อเออ ต้องจ้างวันละสัก500แล้วมั้งพี่นี่พี่วันถึงจะคุ้มค่าเนี่ยดูนิดเดียวเอง <laughs> ฟังดูงงๆไหมฟังดูงงๆไหม พี่ก้อยหนูรบกวนได้ไหมพี่จองรีสอร์ทข้างๆพ่อภัยจะใช้ให้ได้ไหมคะ โทรไป ไม่มีใครรับเลยจ้ะโทรไปรีสอร์ทไหนละจ๊ะพี่วัน พี่วันโทรไปรีสอร์ทไหน หนูก็รู้จักสนิทอยู่รีสอร์ทเดียว <laughs> รีสอร์ทที่พ่อละแกดูแลอยู่นั่นแหละ อันอื่นก็ไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าไม่เคยไปนอน <laughs> เออไม่มีตังค์ไปนอน ก็เลยไม่ค่อยรู้ พี่วันโทรไปรีสอร์ทไหน ตอบเร็วๆค่ะแม่สวอย่าช้า <laughs> นี่ไงเหตุผลที่หนูชอบนั่งพูดมากกว่าตอบแบบสดมากกว่าไม่ต้องมาพิมพ์นี่ไงเรื่องของเรื่องเดี๋ยวเราสร้างถ้าสร้างรายได้ได้เรียบร้อยเลย เหนื่อยเบื่อมาก <laughs> เบื่อกับการต้องพิมพ์ตอบ โต้กันอะ สมบัติจ้าสมบัติจองให้หน่อยได้ไหมพี่วัน ที่27 28 29เด้อ ช่วยหน่อยจ้า อืม ไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้สิพี่วัน สมบัติรีสอร์ทเหรอพี่วัน
นี่อยู่พี่
กันนั่นแหละเพิ่นจะให้จองให้เด้27 28 29
เอ๊ะเดี๋ยวประสานยังไงได้เนาะ
<laughs> เพิ่นโทรไปแล้วว่ามีคนรับอ่ะ ไม่รับเลยแกก็เลยว่าจะให้
อีวันมาดิ
เออ
ทำก็ดี
ไป ของ อันนี้ของพี่ดวงใจนะคะนี่ ที่ให้พ่อละบอกให้พ่อละเมื่อวาน500คะแนนนะคะแล้วก็ช่องน้องก้อย500คะแนนแล้วก็ประภา500คะแนนนะคะอันนี้พ่อละมาก่อนก็จะให้พ่อละก่อนนะคะ500คะแนนนะคะ นั่นละปังบ่
แป๊บนึง
เดี๋ยวใส่เบิดก่อน <laughs> ไปงัดมาเด่นนี่หาแงะมา อันนี้นะคะพ่อรักก็เอาใบตองมาแล้วนะคะเพิ่งเอาใบตองมาตะกี้นี่เห็นไหม500คะแนนของพี่ดวงใจนะคะ คนนี้แน่นอนอยู่แล้วที่สุดนะคะ พ่อละรับ
ครับขอบคุณ
500คะแนนเรียบร้อยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
นี่สุดยอดอยู่แล้วเรื่องการอาหารการกินของพ่อเอกนะคะ พี่ดวงใจมอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือป้าพาบัดนี้ เดี๋ยวรอป้าพามานู่น <laughs> รอป้าพามานะคะ พี่วัน
มาอีกแล้ว
ใครมีเบอร์วะ สมบัติรีสอร์ท สมบัติพี่วันมากับใครเนี่ย
ไอ้ติดต่อสมบัติ
มานอนกับใคร สมบัติอะ
ไอ้ติดต่อสมบัติที่จอดไหน27 28
นอนคนเดียวนอนได้เหรอ
อ๋อ บ้านเขาเห็นไหม
สมบัติอะ
ฮะ
พี่ก้อยหนูโอนตังไปให้พี่ก้อยแล้วนะ ได้ดู บอยังไม่ได้เบิงจ้ะพี่วันพี่วันพี่วันมากับใครอ่ะ มากับใคร มีใครมาด้วยไหม ฮะ เนี่ยจะถามกัน งั้นเอาที่รีสอร์ทพ่อรักก็ได้ เออ รีสอร์ทพ่อรักก็ได้ง่ายดี มันมีหลายราคานะพี่ทีเนี้ย1,000กว่า2,000กว่า4,000กว่า พี่นอนกี่คน พี่วันนอนกี่คน ทำไฮไลท์ยัง ผมบอกพี่ดาด้า หยอกหยอกหยอก ยังไม่ได้เฮ็ดเลยไฮไลท์ตอนไหนเพลงนี่บ่มัวแต่ค้าคุยอยู่สิเฮ็ดอะไรอยู่บ่ไฮไลท์นั่น คุยอยู่เนี่ย นี่พระเอกตามันเปิดเพลงให้พ่อเอกฟัง